สวัสดีครับวันนี้พบกับ ohhotoys นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะเป็นงานจาก One Piece นะฮะจากตัวละคร Monkey D. Luffy ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นลายใหม่นะฮะมันคล้ายของ Age of Worker ของ Dragon Ball นะคือเป็นตัวท่าเดินแต่ว่าอันเนี้ยเขาไม่ได้ออกมา2ตัวเขาออกเป็นตัวเดียวนะซึ่งอันนี้คือ Luffy ตัวแรกนั่นเองนะฮะหน้ากล่องเป็นแบบนี้นี่อันนี้เป็นด้านข้าง อันนี้เป็นด้านหลัง อีกด้านหนึ่ง แล้วก็ด้านบนนะฮะกับด้านล่างซึ่งตัวนี้เป็นลายแรกนะที่ออกมาซึ่งอย่างที่บอกครับผมไม่รู้ชื่อจริงๆว่ามันคือชื่อลายอะไรเพราะเขาไม่ได้เขียนเป็นภาษาอังกฤษให้ผมดูเลยอ่ะเรามาดูในกล่องกันก่อนดีกว่านะ ในกล่องนะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ตัวนี้ค่อนข้างติดมาแน่นหนานะฮะ โอเค ในกล่องจะมาเป็นถุงถุงเดียวนะฮะก็คือจะมีตัวนะฮะเต็มตัวกับฐานฐานจะเป็นวงกลมนะเดี๋ยวเราแกะให้ดูดีกว่า มา ฐานนะฮะเขาจะให้มาเป็นฐานวงกลมแบบนี้นี่ นะฮะคล้ายๆของ DXF หรืออะไรพวกนี้แต่ว่าจะเล็กกว่านะฮะตัวนี้จะมีพิมพ์แค่ตัวเลขอยู่ด้านในนะฮะไอ้คำว่า Banpresto อะไรเนี้ยไม่มีนะ เท่าที่ดู <laughs> นี่ฐานจะเป็นประมาณนี้เป็นสีดำทึบนะฮะส่วนตัวเนี่ยเขาก็จะมาเป็นตัวเต็มๆให้เลย นี่ ตัวชิ้นนี้จะไม่ได้มีแยกส่วนมาให้นะฮะเดี๋ยวผมเก็บกล่องก่อน นี่อันนี้ก็คือมาเป็นตัว ไซส์เต็มแบบนี้เลย นี่ นะฮะอันนี้คือจะเป็น Luffy ภาควาโนะเนี่ยแหละภาคสุดท้ายก็คือมีผ้าคลุม หลังแล้วเป็นสีดำแล้วก็มีหมวก ก็จะมีรอยกรงเล็บอยู่เหมือนกันนะฮะนี่ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นชุดแดงนี่คือหน้า ละเอียดละเอียดเลย แล้วก็ตัวชุดจะเป็นสีส้มกางเกงสีส้มเสื้อสีแดงเหมือนเดิมรองเท้าส่วนตัวนี้จะไม่ได้มีไฮไลท์สีอะไรนะฮะก็คือลงสีเป็นปกติเลย นะฮะมีรอยแผลมีอะไรหมดเลยนี่แบบนี้ นี่ตรงนี้ขาจะมีแบบเดือยโผล่ขึ้นมาคือให้เอาไปเสียบกับฐาน จริงๆถ้าเป็นแบบ ไม่มีฐานน่าจะดีกว่าเนอะ นี่ อันนี้ก็รูหน้ารูหลังปกติเลยนี่ ไซส์จะประมาณนี้สูงไปไหม ได้อยู่เนอะ <laughs> นี่ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ผมบุญดูให้ดูรอบๆช้าๆอีกทีหนึ่ง นี่ทีนี้ความสูงของตัวนี้นะฮะ ผมวัดจากพื้นล่างเลยแล้วกันนะ ไปจนถึงหัวเนี่ยอยู่ประมาณ 16 นิดๆ 16 เซนนะผมตีให้ 16 เซน จากพื้นจนถึงปลายผมตรงนี้นะฮะ อยู่ที่ 16 เซน ก็ไซส์ประมาณ DXF ได้ ผมว่าไซส์เนี่ยมันไปเล่นกับ DXF ได้เลยนะ คือมันไซส์ขนาดตัวเนี่ยกำลังโอเคเลยฐานเล็กกว่าด้วย จริงๆ DXF ควรทำฐานแบบนี้ เนี่ย เล็กๆแบบเนี้ยก็พอแล้ว โอ้โห อันนี้ฐานถือว่า คือไม่ใช่ก้อนน้ำแข็งก้อนน้ำแข็งก็จะมีแบบบางมุมที่มันชอบล้มเนาะ ส่วนอันเนี้ยก็คือทำมาแบบอันตึงเดียวอ่ะ ผมว่าโอเคนะไซส์อันเนี้ยถือว่าดีเลย นะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็นลายใหม่ซึ่งชื่ออะไรก็ไม่ทราบนะฮะ เป็นภาษาญี่ปุ่นผมอ่านไม่ออกจริงเดี๋ยวผมไปหาชื่อภาษาอังกฤษแล้วลงไว้ในคลิปให้แล้วกันนะฮะ ก็คือเป็นลายแรกคือตัวแรกที่ออกมาคือ Luffy ตัวที่2รู้สึกจะเป็นโซโลนะ ภาควาโนะตอนท้ายเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวตัวหน้าจะมาเป็นตัวอะไรเราจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะ นานๆหายไปทีช่วงนี้แอบติดเกมนะฮะ <laughs> โอเคฮะ ถ้าใครชอบตัวนี้นะฮะ ตัวนี้น่ายังจะพอมีเหลือที่ร้านอยู่สนใจก็ทักเข้ามาที่เพจ ohhotoys ของเราได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ